โอ้ย พ่อใหญ่ฮีโน่มื้ออื่นเช้าน่ะเอาน้ำสาลายแดงกับสบู่เหยื่อไผ่ชิงหลิงไปให้ยายนวลนี่เด้อเฒ่า
โอ้โทรสั่งบ่
แมนศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่
เออพอละแจ้งหูแจ้งตาพอละเมื่อเช้าจังจะไปส่งดอก
เจ้ามานอนหยังอยู่นี่เฒ่าเขาไปนอนในบ้านปะ
บ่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  นอนอยู่นี่ก็ดีได้อล่ะมันเย็นดีได้อล่ะ กลับมานอนในห้องอัน เสียตายแต่เงิน
เอา บ้าตีบ้านกับของสิเสียเงินจังได
เอาก็กดไม่เจ้านั่นดิ คันข่อยเข้ามานอนในห้องยามใดหั่นให้หยอดกระปุกเทื่อละพัน เอาเปรียบกันโพดติ่งคิงแน่ก็บ่ได้ ถามว่าตายแต่เงินเฮ้ย
อืมกับเมื่อวานนี่เด้ข่อยก็ให้เจ้ายืมแล้วได้เท่าอันนี้ตั้งหาลอยเพิ่นเอาเปรียบกันจังใดปะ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 ไปนอนในห้อง
บ่บ่บ่อยู่นี่ล่ะขี้คร้านเป็นหนี้คนเว้ย
จะแม่นเพิ่นบ่หาวบ่หันเนาะท่านชาย เอานี่
ไม่ยังล่ะ
วีบันเฮิบ ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชาย ปะปะเข้าไปนอนในห้องเถอะ
ว่านแล้วว่านแล้ว <laughs> มันสิบ่ไหวเขาเนี่ยเนาะว้า
<laughs>
เสียใจ เงินเบิดแล้วเว้ย
โอ้ย เป็นตาเล็บตวนแทงเงินเหมือนระบบคุณพี่
เบิดแล้วดิ ยังจักบาทอยู่นี่ นอนนี่ล่ะ
ขั้นสั่นน่ะมือนี่คอยเลี้ยงกันแล้วกัน
นอนแล้วว้าย สิเลี้ยง
เออ
เออ เออมันต้องจังซี่แม่ นี่แหละเขาเรียกว่าคืนกำไรให้สามี
เท่าห้า
อยู่นำกันอย่าเอาเปรียบกันเลยไหม
คอยไปเปิดแอร์กันเด้อเฒ่าอันนี้
เออ
รีบตามไปเด้อ
เลี้ยงอีหลีเห็นบ่
อืมเลี้ยงอีหลี
คอย
ตามไปเด้อตามไปเด้อ กูดับไปเด้อ
วีวันเฮิร์บ มันกี่ตัวกูมานอเหรอ